คุณเคยไหม เดินเข้าไปในห้องด้วยความหวังเต็มสองมือ แล้วเดินออกมาโดยไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่เศษศักดิ์ศรี วันนั้นผมใส่เสื้อเชิ้ตรีดเรียบที่สุดในชีวิต ถือสไลด์ที่ซ้อมมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบรอบ เชื่อว่าวันนี้คือวันที่ผมจะพิสูจน์ตัวเอง แต่ภายในเวลาไม่ถึง สิบห้า นาที ทุกอย่างที่ผมวางไว้ มันพังลงเงียบๆต่อหน้าตาคนทั้งห้อง ไม่มีคำด่า ไม่มีเสียงหัวเราะ มีแค่คำถามสั้นๆว่า คิดมาแค่นี้เหรอ ผมยิ้มบางๆ ตอนเดินออก แกล้งโทรศัพท์เข้าเอง แล้วขอตัวเข้าห้องน้ำ และที่ตรงนั้นที่มุมห้องน้ำบริษัท ผมทรุดลงทั้งที่ยืนอยู่ มือกำแน่น น้ำตาร่วง หัวใจไม่แตก แต่มันกลวงจนผมไม่รู้จะประคองยังไง ผมเคยคิดว่าความล้มเหลวคือการแพ้ แต่วันนั้นผมได้รู้ว่า ความล้มเหลวที่เจ็บที่สุด คือวันที่เรารู้สึกว่าไม่มีใครเห็นว่าเราพยายามมากแค่ไหน และที่เจ็บกว่านั้นคือ เราเองก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า เรายังมีค่าหรือเปล่า ถ้าเราไม่ได้เก่งอย่างที่เคยเป็น ก่อนวันนั้น ผมเคยคิดว่าผมรับมือได้ทุกอย่าง ผมเป็นคนที่ไม่เคยปล่อยให้อะไรพังง่ายๆ plan ทุกอย่าง ชีวิตเป๊ะทุกขั้น ตั้งแต่เด็กผมถูกปลูกฝังว่า อย่าทำให้คนอื่นผิดหวัง ผมเลยพยายาม พยายามมากจนลืมถามตัวเองว่า เราโอเคจริงไหม มหาลัยผมไม่ใช่คนเก่งที่สุด แต่ผมเป็นคนที่ใครๆไว้ใจได้ที่สุด คนที่เพื่อนฝากกลุ่มงาน คนที่อาจารย์เรียกหาถ้าใครขาด และนั่นก็กลายเป็นตัวตนผมเรื่อยมา คนที่ต้องได้ทุกอย่าง เพราะเคยทำได้มาตลอด ที่ทำงานผมได้อยู่ในทีมวางแผนกลยุทธ์ของบริษัทใหญ่ เป็นทีมที่ทุกอย่างคือเดิมพัน มีเวลาให้คิดน้อย มีเวลาให้ผิดพลาดน้อยกว่า ผมโตมาในที่แบบนั้น ที่ซึ่งคุณต้องเป็นคนแรกที่เสนอ และคนสุดท้ายที่รับผิด มันไม่ใช่แค่ความเครียด แต่มันคือการแสดงออกถึงคุณค่าของคุณ ผ่านงาน และผมยึดสิ่งนั้นเป็นนิยามของตัวเองมาหลายปี โปรเจกต์ที่ทำให้ผมล้ม มันไม่ใช่แค่โปรเจกต์ มันคือบทพิสูจน์ตัวตน ผมใช้เวลาเป็นเดือน เตรียมทุกอย่าง ไม่ออกไปเที่ยว ไม่เจอเพื่อน ไม่แม้แต่จะคุยกับแม่ที่โทรมา ผมบอกตัวเองว่า อดทนอีกนิด แค่ผ่านวันนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยน ผมคิดว่าพร้อม เพราะผมเคยชนะมาแล้วหลายครั้ง แต่ผมลืมไปว่า ความคาดหวังไม่ใช่เครื่องป้องกันความผิดหวัง ก่อนเดินเข้าห้องประชุมวันนั้น ผมพูดกับตัวเองในกระจกห้องน้ำบริษัทว่า มึงต้องทำให้ได้ ห้ามพลาด ผมไม่รู้ว่าคำพูดนั้นคือกำลังใจ หรือคือแรงกดดันครั้งสุดท้ายที่ผมยัดใส่ตัวเอง และพอทุกอย่างพัง ความรู้สึกแรกที่เกิดไม่ใช่ความเสียใจ มันคือความกลัว กลัวว่าคนอื่นจะผิดหวัง กลัวว่าเขาจะมองเราไม่เหมือนเดิม กลัวว่าตัวเราจะไม่มีที่ยืนในที่ที่เราเคยภาคภูมิใจ ผมนั่งอยู่ในห้องนั้นต่ออีกชั่วโมง ฟังคนอื่นพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจผมเงียบสนิทเหมือนห้องที่ไฟดับ ตอนกลับบ้าน ผมไม่ได้เปิดเพลง ไม่ได้โทรหาใคร ไม่ได้ร้องไห้แม้แต่นิด ผมแค่นั่งเงียบๆบนรถไฟฟ้า แล้วถามตัวเองเบาๆว่า ถ้าเราไม่เก่งแล้ว เรายังมีค่าไหม หลังจากวันนั้น ผมยังคงไปทำงานเหมือนเดิม ไม่มีใครรู้ว่าในห้องน้ำบริษัทวันนั้นเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครรู้ว่า ตอนผมยิ้ม ในใจผมกำลังตั้งคำถามกับตัวเองอย่างหนัก ผมไม่ได้ล้มเลิก ได้ลาออก ไม่ได้หายไปไหน แต่ผมเริ่มหายไปจากข้างใน ผมเริ่มรู้สึกว่า งานที่เคยตื่นเต้น กลายเป็นแค่สิ่งที่ต้องรอดไปในแต่ละวัน การประชุมกลายเป็นฉากเดิมที่ผมต้องใส่หน้ากากเดิม คำว่า โอเคครับ เดี๋ยวจัดการให้ กลายเป็นคำพูดอัตโนมัติที่ไม่ผ่านหัวใจ ทุกเช้า ผมไม่ได้ตื่นเพราะอยากเริ่มวันใหม่ ผมแค่ตื่นเพื่อจะไม่โดนว่า ผมเริ่มนอนไม่หลับ เริ่มรู้สึกเหนื่อยแม้ไม่ได้ทำอะไร ผมเริ่มเลื่อนมือถือเรื่อยเปื่อย เพราะกลัวจะคิดมาก และที่น่ากลัวกว่าคือ ผมเริ่มไม่รู้สึกอะไรเลย บางคืน ผมนั่งมองไฟในห้องนอน ไม่ทำอะไรเลย ไม่คิดอะไรเป็นเรื่องเป็นราว แต่ก็ไม่หลับ ผมเคยเป็นคนที่จัดการทุกอย่างได้ แต่ตอนนี้ผมไม่สามารถจัดการความคิดตัวเองได้เลย สิ่งที่คนรอบตัวเห็นคือ กลิ้นยังทำงานได้ดีนะ กลิ้นโอเคอยู่ปะ ผมยิ้ม พยักหน้า แล้วพูดคำโกหกที่พูดจนชิน โอเคครับ สบายมาก แต่จริงๆ ผมรู้สึกเหมือนไม่มีที่ให้หายใจ วันหนึ่ง ผมเดินผ่านกระจกที่ล็อบบี้บริษัท มองเห็นเงาตัวเอง แล้วรู้สึกว่า นี่เราใช่คนเดิมไหม ผมดูเป็นผู้ใหญ่ ดูมั่นใจ ดูเก่งเหมือนที่เคยเป็น แต่ข้างในผมว่างเปล่าจนไม่รู้จะวางอะไรลงไปดี ผมเริ่มหลีกเลี่ยงงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ เพราะผมกลัวจะพังแบบเดิมอีก กลัวจะต้องยืนอยู่ในห้องนั้นแล้วเงียบอีกครั้ง ผมเริ่มเลี่ยงการคุยลึกๆกับคนใกล้ตัว เพราะไม่อยากพูดประโยคว่า ผมไม่ไหว และผมเริ่มหลีกเลี่ยงตัวเอง วันหนึ่ง ผมเปิดสมุดจดเล่มเก่าที่เคยเขียนไว้ตอนเริ่มทำงาน มีหน้าหนึ่งเขียนว่า เป้าหมายปีนี้ กล้าพูดในที่ประชุม เป็นคนที่ทีมไว้ใจ อยากเป็นกลิ้นเวอร์ชั่นที่ไม่กลัวความผิดพลาด ผมอ่านจบแล้ววางสมุดลงเงียบๆ ผมไม่ได้ร้องไห้ ผมไม่ได้เศร้า ผมแค่รู้ว่า ตอนนี้ผมไม่กล้าผิดพลาดอีกแล้ว และนั่นแหละ คือจุดที่ผมเริ่มเข้าใจว่า บางครั้งเราไม่ได้หมดไฟเพราะแพ้ เราหมดไฟเพราะเราไม่กล้าชนะอีกแล้วต่างหาก
เช้าวันนั้นเหมือนทุกวัน ผมลุกจากเตียง อาบน้ำ แต่งตัว แต่ตอนจะออกจากห้อง ผมยืนนิ่งอยู่หน้าประตู มือจับลูกบิด แต่ใจผมมันต้าน ความคิดแค่สองคำ วนซ้ำไปมา ไม่ไปได้ไหม วันนี้ขอไม่ต้องเก่งได้ไหม ผมนั่งลงกับพื้น ไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้หอบ ไม่ได้มีดราม่าอะไรเลย ผมแค่นั่งอยู่เงียบๆ แล้วรู้สึกว่าร่างกายมันไม่ยอมขยับ เหมือนพลังงานในตัวผมถูกดึงออกไปจนหมด แม้แต่การอยู่เฉยๆ ก็ยังเหนื่อย ผมโทรไปลางาน เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผมพูดประโยคว่า วันนี้ขอลา เพราะผมรู้สึกไม่ไหวครับ ฝ่ายบุคคลเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วตอบกลับมาสั้นๆว่า พักเถอะค่ะกลิ้น คุณไม่ใช่เครื่องจักรนะ ประโยคนั้นผมไม่ได้ฟังแค่หู ผมฟังด้วยใจ และมันทำให้ผมร้องไห้แบบไม่ต้องฝืนอีกแล้ว ผมนอนนิ่งทั้งวัน ไม่ได้ดูซีรีส์ ไม่ได้ไถมือถือ ไม่ได้คิดแผนแก้ปัญหา ผมแค่อยู่เฉยๆ และนั่นคือการดูแลตัวเองครั้งแรกในชีวิตที่ไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย เย็นวันนั้นผมเดินออกไปหน้าระเบียง มองดูแสงแดดสีส้มสุดท้ายของวัน ลมเย็นมาก เสียงเมืองเบาลงกว่าที่เคย และในความนิ่งนั้น ผมได้ยินเสียงหนึ่งในใจพูดว่า แค่หายใจอยู่ วันนี้ก็เก่งมากแล้วนะ หลายปีที่ผ่านมา ผมสู้เพื่อให้ได้คำชม พยายามเพื่อให้ได้การยอมรับ แต่ไม่เคยเลยที่จะยอมให้ตัวเองแค่เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง
วันนั้นผมรู้ว่า ถ้ายังฝืนต่อไป ผมจะกลายเป็นคนที่ไม่มีแม้แต่พลังจะรู้สึกอีก ผมหยิบสมุดเปล่าขึ้นมา เขียนแค่ประโยคเดียว ผมไม่เก่งเหมือนเดิม แต่ผมยังมีหัวใจ ผมไม่ได้รู้สึกดีขึ้นทันที ไม่ได้ฟื้นพลังแบบปาฏิหาริย์ แต่ผมได้ความจริงบางอย่างกลับคืนมา ความจริงที่ว่า ผมไม่ต้องรอให้ชีวิตพัง ถึงจะยอมพัก วันถัดมา ผมยังไม่ลุกมาวิ่ง ไม่ได้เปิดเพลงเช้า ไม่ได้เริ่มชีวิตใหม่แบบภาพยนตร์ แต่ผมลุกจากเตียงด้วยความรู้สึกใหม่ว่า วันนี้จะไม่เร่งตัวเอง ผมเริ่มใช้เวลาอยู่กับตัวเองแบบไม่รีบร้อน นั่งมองแดดผ่านม่าน จิบกาแฟช้าๆ เขียนบันทึกสั้นๆ แค่ประโยคเดียวต่อวัน เช่น วันนี้ใจไม่อยากพูด แต่ยังอยู่ วันนี้ฝนตก แต่ผมไม่หนีอีกแล้ว ทุกบรรทัดไม่ได้ช่วยให้ผมเก่งขึ้น แต่มันค่อยๆดึงผมกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง ผมกลับไปทำงานหลังจากพักไปสามวัน หัวหน้าถามแค่สั้นๆว่า โอเคขึ้นบ้างไหม ผมตอบว่า ยังไม่หายดีครับ แต่เริ่มฟังตัวเองมากขึ้นแล้ว เป็นครั้งแรกที่ผมพูดความรู้สึกจริง โดยไม่กลัวจะดูอ่อนแอ ชีวิตผมไม่ได้เปลี่ยนทันที ยังมีวันเหนื่อย ยังมีงานล้ม ยังมีความไม่มั่นใจแทรกเข้ามาเป็นระยะ แต่ผมไม่ต่อว่าตัวเองอีก ไม่พยายามฝืนทำเหมือนโอเค ไม่ใช้ความเงียบปิดบังความจริงในใจ ผมเริ่มนั่งวาดรูปเล่นอีกครั้ง แค่ขีดเส้นมั่วๆลงกระดาษ ไม่ได้สวย ไม่ได้มีแผน แต่ผมรู้สึกว่า ผมกำลังหายใจด้วยมือแทนหัว ผมเริ่มตอบไลน์เพื่อนบางคน ไม่ใช่เพื่อเข้าสังคม แต่เพื่อยืนยันกับตัวเองว่า ผมยังมีที่อยู่ในโลกนี้ โดยไม่ต้องแข่งกับใคร ทุกสิ่งที่ผมทำไม่ใช่การลุกขึ้นใหม่ แต่มันคือการยืนอยู่ตรงที่ล้ม แล้วไม่ตัดสินตัวเองอีกต่อไป เวลาผ่านไปหลายเดือน ผมยังคงทำงานเดิม อยู่ในทีมเดิม เจอหัวหน้าคนเดิม แต่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะผมเปลี่ยนจุดยืนของตัวเอง จากคนที่ต้องการทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์ กลายเป็นคนที่ถามตัวเองเสมอว่า วันนี้เราใจดีกับตัวเองพอหรือยัง ผมเริ่มยอมรับว่า ผมไม่ได้เก่งตลอดเวลา เริ่มพูดคำว่า ยังไม่พร้อมครับ เริ่มหัวเราะเมื่อทำผิด เริ่มปล่อยให้วันธรรมดาเป็นแค่วันธรรมดา และผมไม่รู้สึกผิดอีกต่อไป ผมยังคงจดโน้ตทุกคืน ไม่ได้เขียนเพื่อโพสต์ ไม่ใช่เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ แต่เพื่อบันทึกการมีอยู่ของผมในแต่ละวัน บรรทัดที่ผมชอบที่สุดคือ วันนี้ไม่ได้สำเร็จอะไร แต่มันก็ไม่พัง บางคนถามผมว่า คุณผ่านจุดนั้นมาได้ยังไง ผมตอบไม่ได้หรอกครับ เพราะผมไม่ได้ผ่าน ผมแค่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน โดยไม่รีบให้มันหายไป บางคนตอบผมได้ ความหมดไฟไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันคือภาวะที่จิตใจต้องการพัก แต่ไม่มีใครให้อนุญาต จนเราต้องหยุดมันด้วยน้ำตา วันนี้ผมยังมีวันเหนื่อย ยังมีความกลัว ยังมีวันที่อยากหายไปเงียบๆ แต่ผมจะไม่หนีตัวเองเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว เพราะผมรู้ว่าความกล้าที่สุดไม่ใช่การลุกขึ้นใหม่ แต่คือการยืนอยู่ในวันที่ยังลุกไม่ไหว โดยไม่ตีตราตัวเอง
ทุกคนมีวันที่ล้ม แต่ไม่ใช่ทุกคนที่กล้ายอมรับว่า ฉันกำลังล้มอยู่ ผมเคยคิดว่า ผมแข็งแรงพอ เก่งพอ ใจสู้พอ จนวันที่ผมยืนอยู่ในห้องน้ำบริษัท ร้องไห้โดยไม่ส่งเสียง และพูดกับตัวเองในใจว่า แค่วันนี้ไม่ต้องเข้มแข็งก็ได้ วันนี้ถ้าคุณยังไม่อยากลุกจากเตียง ยังไม่อยากคุยกับใคร ยังรู้สึกว่าโลกมันเร็วเกินไปสำหรับคุณ ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้แปลก คุณไม่ได้แย่ คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณแค่ถึงเวลาที่ต้องพักใจจากโลกที่เร่งไปหน่อยเท่านั้นเอง ผมยังคงใช้ชีวิตแบบไม่สมบูรณ์ ยังมีวันที่สับสน แต่ผมจะไม่หลอกตัวเองอีก ไม่เร่ง ไม่ฝืน ไม่เร้าให้ตัวเองต้องรีบดีขึ้น ผมจะอยู่อย่างใจเย็น อย่างจริงใจ และอย่างที่ผมเป็น เพราะบางครั้ง บทพิสูจน์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา ไม่ใช่การยืนบนเวทีใหญ่ แต่คือการยืนอยู่คนเดียว แล้วบอกตัวเองว่า ฉันไม่หายไปไหน ฉันยังอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณกำลังเหนื่อย ไม่ต้องรีบลุกได้ครับ แค่คุณยังอยู่ ก็เพียงพอแล้ว